สวัสดีค่ะ เจ เค โน นำเสนอบ้านสวยๆให้ท่านได้รับชมกันนะคะ แปลงนี้นะคะ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ปรับลดราคาพิเศษนะคะ ช่วงโปรโมชั่นเลยค่ะ เดิมขายอยู่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ราคาเน้นขายตัดสดนะคะทุกท่าน เนื่องจากเจ้าของต้องการใช้เงินด่วนค่ะ บ้านพร้อมที่ดินโฉนดนะคะ หนึ่งงาน สิบเอ็ด ตารางวา บ้านสวยสไตล์ลอฟท์น่าอยู่มากๆค่ะ เหมาะสำหรับท่านที่รักธรรมชาติ รักความเป็นส่วนตัวนะคะ น้ำไฟสะดวกค่ะ อยู่ใกล้เซเว่นด้วยนะคะ สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องโถง และ หนึ่งห้องครัวค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองไผ่ อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ สนใจแปลงนี้ท่านสามารถติดต่อเจรจานัดหมายเข้าชมตัวบ้าน คุยกับเจ้าของได้โดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เจ้าของขายเองค่ะ โทรไปคุยไปนัดหมายเพื่อเข้าชมพื้นที่กันได้นะคะ ประกอบการตัดสินใจ สำหรับวันนี้ เจ เค โน ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ